และสังคมคาดหวังว่าบทบาทของพี่ต้อง ดูแลน้อง เห็นไหมพี่ต้องดูแลน้องปกป้องน้องเห็นไหมครับมันเป็นภาระมันเป็นหน้าที่ของเรา หรือวรรณะติดตัวเลยจ้ะ วรรณะมีสี่วรรณะพราหมณ์กษัตริย์แพทย์สูตรคุณเป็นพราหมณ์หน้าที่ก็คืออะไรสอนศาสนาประกอบพิธี คุณเป็นวรรณะกษัตริย์คุณก็เป็นนักรบนักปกครองคุณเป็นวรรณะแพทย์คุณก็จะเป็นเกษตรกรเป็นนักธุรกิจเป็นพ่อค้าคุณเป็นสูตร คุณก็ต้องรับใช้ทั้ง3วรรณะที่กล่าวมาเห็นไหมครับสารภาพมาเลยต้องคู่กับบทบาทเสมอ ที่ไหนมีสารภาพที่นั่นต้องมีบทบาทและตัวสุดท้าย คือสารภาพที่ได้มาภายหลัง หรืออาจจะใช้คำว่าสำริดครับ สถานภาพแบบสำริดนะครับ คืออะไรก็คือพวกชื่อเสียงตัวอย่างนะคือชื่อเสียง ชื่อเสียงของเรา อาชีพของเรา พวกนี้ไม่ได้ติดตัวมาหรือการศึกษานะครับการศึกษาตอนนี้น้องรักกำลังจะจบชั้นม.6 เห็นไหมครับน้องรักจะสอบเข้าปริญญาตรีเห็นไหมครับเมื่อจบปริญญาตรีปุ๊บก็จะได้วุฒิการศึกษามาก็มันได้มาภายหลังไงนะครับชื่อเสียงต่างๆก็ได้มาภายหลังเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับเรื่องนี้ครูไก่ขอฝากไปด้วยการจัดระเบียบทางสังคมนะครับในเรื่องของสารภาพและบทบาทนะครับและตัวสุดท้ายของการจัดระเบียบทางสังคมนะ ก็คือการขัดเกลาทางสังคม